จุดพลังอำนาจกับจุดธรรมยุทธภูมิแตกต่างกันอย่างไรจุดธรรมยุทธภูมิมันคือการต่อสู้กันระหว่างความสงบกับความคิด แม่ชีหลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เห็นแล้วแต่มันไม่ได้บอกมันไม่ได้เขียนป้ายบอกว่านี่คือธรรมยุทธภูมิ แต่ถ้าจังหวะนี้ที่จะบอกในแม่ชีจะ คือจังหวะที่จิตมันสงบแล้วมันมีอารมณ์หนึ่งเข้ามาแทรก มันคือการต่อสู้ระหว่างความสงบกับความคิด มัน เหมือนขณะนั้นเหมือนเราเดินไปบนเส้นด้ายบางๆที่หลวงปู่กงมาท่านบอกว่าตำกะละมันเตอะนั่นนะ อาการนั้นน่ะคืออาการที่เหมือนกับเรากับประคองจิตทรงจิตให้มันอยู่เนี้ยถ้ามันเอียงซ้ายมันจะหลับถ้ามันเอียงขวามันจะหนีขึ้นมาฟุ้งมันจะกลับมาพุทโธมันจะหยาบจังหวะเล็กๆนั่นแหละท่านเรียกว่าธรรมยุทธภูมิ จังหวะที่อารมณ์มันต่อสู้กับความสงบของจิตพอเราเห็นความสงบขึ้นมาปุ๊บมันในความสงบแม่ชีจะสังเกตไหมว่ามันจะมีความฟุ้งซ่านหนึ่งที่มันแทรกเข้ามาในความสงบมันยังมีความฟุ้งซ่านที่ละเอียดกว่าซ่อนอยู่ข้างใน ไม่ใช่ว่าเราจะต่อสู้กับความฟุ้งซ่านแบบหยาบๆข้างนอกแล้วมันจะจบมันไม่จบเพราะเข้าไปข้างในแล้วไปเจอความสงบแล้วในความสงบมันยังมีความฟุ้งซ่านที่ละเอียดอยู่ที่จะเข้ามาจู่โจมความสงบเรา เราตั้งสติประคับประคองอารมณ์ความสงบตรงนั้นไว้ แล้วขณะที่เราจ้องสิ่งนั้นไว้อารมณ์อื่นความคิดอื่นสิ่งอื่นมันจะเข้ามาแทรกมันจะมาบางๆมาเบาๆให้รู้ทันมันจังหวะนั้นท่านเรียกว่าธรรมยุทธภูมิ ส่วนจุดพลังอำนาจมันคือจุดของความสำเร็จครับมันคือจุดของความสำเร็จความสำเร็จในที่นี้หมายถึงความสำเร็จของสมถะ หมายถึงความสำเร็จของการทำสมาธิแบบสมถะเดินไปถึงจุดที่สุดเป็นจุดเปลี่ยนที่หลวงพ่อท่านเรียกว่าจุดเปลี่ยนขออภัยคำถามบางคำถามวันก่อนเก็บไม่หมดที่บอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าจิตเราหลอกไปถึงจุดพลังอำนาจแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจิตเราหลอกหรือไม่หลอกจิตเราเห็นจริงหรือเห็นไม่จริงสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวบ่งบอกสิ่งนี้ได้ดีที่สุดว่าจิตหลอกหรือไม่หลอกคือการตั้งหน่วย หลวงพ่อพูดถึงการตั้งหน่วยหรือยังครับ พูดแล้วเนาะแม่ชีการตั้งหน่วยคืออะไร ขอบคุณในทุกๆคำตอบที่ถาโถมเข้ามาปลื้มปริ่มน้ำตาไหลเลย การตั้งหน่วยคือการตั้งเป้าประสงค์ในใจเรา เช่นการที่เราจะเอาจิตเราไปเอาพลังจิตเราไปรักษาโรคก็ต้องตั้งหน่วยคือตั้งเจตจำนงมันไปก่อนเราจะระลึกชาติเราก็จะต้องตั้งเจตจำนงมันไปก่อนเราจะแสดงฤทธิ์เราก็ตั้งความปรารถนาไว้ก่อนคำว่าตั้งความปรารถนาขณะนั้นเรียกว่าการตั้งหน่วยหรือการกำหนดศัพท์หลวงปู่ พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงปู่จรัญทิตธรรมโมท่านจะบอกว่าเห็นหนอน่ะ หลวงปู่บอกว่ากำหนดเห็นหนอแล้วมันเห็นเลยกำหนดได้ยินหนอแล้วมันได้ยินเลยการกำหนดเห็นหนอหรือได้ยินหนอกำหนดจิตลงไปอย่างนั้นของหลวงปู่จรัญตรงกับคำพูดหลวงพ่อว่าการตั้งหน่วยคืออยากเห็นปุ๊บตั้งเป้าประสงค์ตั้งความอยากจะเห็นว่าสิ่งนี้อยากเห็นปุ๊บแล้วมันปรากฏขึ้นมาเลยนี่เรียกว่าการตั้งหน่วยอันเนี้ยมันไม่ได้หลอกเพราะถ้าหลอกแล้วมันจะแอบเข้ามา อันเนี้ยมันยังมีผิดอยู่ถ้าในญาณในความเห็นที่ญาณที่มันเกิดขึ้นบางจำเผอิญแล้วเจออย่างนี้ยังมีความผิดแต่ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะเจอแล้วมันเจออย่างนั้นขึ้นมาจริงๆสิ่งนี้เรียกว่าการตั้งหน่วยครับ เราจะเอาหน่วยนี้ไปทำวิปัสสนาจะเอาหน่วยนี้ไปทำวิชาญาณหรือทำอะไรมันจะเริ่มขึ้นจากการตั้งหน่วยที่หลวงพ่อพูดถึงการตั้งหน่วยจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อต้องมีจุดพลังอำนาจเป็นบาทฐานก่อน นี่สิ่งนี้เรียกว่าการตั้งหน่วยฉะนั้น ในกรณีเนี้ยจุดพลังอำนาจกับธรรมยุทธภูมิธรรมยุทธภูมิที่นั่งท่านทั้งหลายนั่งอยู่ตรงเนี้ยหลายๆท่านเจอแล้ว เห็นความสงบของจิต เหมือนกับ จำคำถามคุณแม่ชีจันสุดาคำหมู่ได้ว่าเห็นจิตที่มันเบาและเห็นจิตที่มันหนักมันต่างกันเนี่ยเราเห็นมันต่างกันนะเราจะเห็นสิ่งนี้ชัดเจนก็ต่อเมื่อจิตเราสงบแล้ว ถ้าจิตเราไม่สงบไม่ระงับแล้วเราจะไม่เจอจิตสองดวงอันนึงเบาอันนึงละมุนอันนึงหนักอันนึงละมุนอยู่เราจะไม่เห็นเลยสภาวะสองอารมณ์นี่แหละที่มันกำลังแย้งกันอยู่นี่แหละท่านเรียกว่าธรรมยุทธภูมิ มันจะหลอกให้เราไปหลับหรือมันจะหลอกให้เรากลับมาฟุ้งขณะที่เราเห็นความสงบนิดเดียวตั้งชัดขึ้นมาอย่างแจ้งมันมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะจุดนี้แหละคือธรรมยุทธภูมิครับ